ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ และก็สวัสดีไปทาง ชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เราก็พาพี่น้องมาชมนะครับ งานการขุดสระโคกหนองนาโมเดลนะครับ เป็นสระฟรีฟอร์มนะครับ ขนาดสองงานกว่าๆนะครับพี่น้อง เป็นสระขนาดใหญ่นะครับ นี่ถ้ามันมีรถช่วยทอยดินมันก็จะไวหน่อยครับ อันนี้ก็ต้องทอยคันเดียวนะครับ อันนี้เป็นตะพักสามชั้นนะพี่น้อง เป็นตะพักสามชั้นครับ ก็ต้องทอยดินขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ <laughs> เราลงไปขุดชั้นล่างนะครับ คอยไล่ดินขึ้นมาก่อนครับ น้ำก็ยังออกเรื่อยๆนะพี่น้อง น้ำก็ยังไหลเรื่อยๆอยู่ครับ เมื่อวานก็ต้อง เมื่อเช้าครับ มาก็ต้องวิทน้ำออกครับ ตักน้ำออกครับ เสียเวลาเป็นชั่วโมงนะครับ แต่ก็ยังไม่หมดนะครับ น้ำยังเหลือเยอะอยู่ครับ ไล่ทอยดินออกก่อนครับ ก็น่าจะอีกประมาณสองรอบครับ น่าจะหมด ตอนนี้เราทอยขึ้นมาได้สามรอบแล้วนะพี่น้อง จากโน่นนะครับ เราเอาดินขึ้นฝั่งเดียวนะครับ ไม่ได้โยนดินไปทั้งสองฝั่งนะครับ คือเราโยนดินมาฝั่งเดียวครับ เพื่อทำโคกนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ ก็เลยต้องทอยดินเยอะหน่อยครับแต่ก็ไม่มีปัญหาครับ ดินแบบนี้ทอยสามารถทอยได้ไวครับ ดินอุ้มได้เยอะครับ แต่เสียอย่างเดียวครับ ดินติดบุ้งกีดีมากครับ โอ้ แบบนี้แหละครับ งานก็มียากมีง่ายนะครับ มันจะง่ายเสมอไปก็ไม่ได้นะครับ <laughs> ได้ถึงแนวแล้วครับ เดี๋ยวจะทำทางลงไปอีกนะครับ ก่อนที่จะทำทางลงก็ต้องเคลียร์ข้างบนก่อนนะครับ ไว้เป็นที่โยนดินนะครับ เพราะว่ามันเป็น เที่ยวสุดท้ายครับ ที่เราจะต้องทอยขึ้นมานะครับ รอบสุดท้ายครับ ไม้อยู่ตรงไหนน้อ โอ้ เจอแล้วครับ เอาไม้หนุนไว้ครับ ทางทางนี้มันเป็นโคกนะครับ ก็เลยต้องทอยมาฝั่งนี้ครับ ดินต้องเอามาฝั่งนี้เยอะนะครับ เพราะว่าทำโคกอยู่ฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราเอาดินขึ้นไปฝั่งโน้น กลัวดินทางนี้จะไม่พอนะครับ ต้องคำนวณดินนะครับ ก็เลยต้องเอาดินขึ้นฝั่งเดียวนะครับ เหตุผลที่ว่าเอาดินมาฝั่งเดียวนะครับ เพราะว่ารถดำมันทอยไม่ได้ครับ ต้องใช้แมคโครทอยนะครับ เพราะว่าดิน รถดำวิ่งไม่ได้ครับ ดินเละมากครับ ฝนก็ตกครับ วันก่อนฝนตกครับ ก็เลย รถดำวิ่งไม่ได้ครับ ขนาดรถแมคโครเดินยัง ลื่นนะครับ เอาโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องเอิดสายจกรถแมคโครซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ